สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นผมประสบปัญหาครับท่านหน้ามันมืดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะอยู่ตรงไหนของซีนดีนั้นก็ทำให้ผมประดักประเดิกเหลือเกินครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมการประชุมสภานั้นผ่านไปหรือไม่นั้นสุดแท้แต่ครับท่านและผมก็ได้นั่งมองภาพหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับนั่งกั้นหัวเราะจนอดล้นทนไม่ไหวครับท่านต้องหัวเราะออกมาอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวภาพนี้นะครับท่านผู้ชม แหกทุกกฎครับท่านวิวัฒนาการจากดาวินซีอะไรนั้นต้องหลุดโผออกไปครับท่านวิวัฒนาการจากลิงสู่ควายไม่ใช่ไม่ใช่จากมนุษย์สู่ลิงหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม โดยหลังจากเห็นภาพนี้นั้นก็รู้สึกว่าอภยศโอดสัวใช่ไหมวะอ๋อไม่แน่ใจครับท่านไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม และก็เลือกไปเห็นอีกข่าวหนึ่งครับท่านเป็นภาพยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตที่จะทำให้พวกสลิ่มลอดช่องนั้นยังคงแสลงใจมาถึงทุกวันนี้นั้นวันนี้จะคุยกัน สองสาม เรื่องครับท่านโดยตอนนี้ไอ้ชังชาตินะครับท่านผู้ชมไอ้หมอชังชาตินั้นได้ออกมา อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสกัดการแก้รัฐธรรมนูญส้นตีนส้นเบื้อกอะไรของมันนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านมีการวิ่งฝุ่นตลบนั้นเดี๋ยวจะมาแถลงการอีกทีและเอกับไอวีฟังอยู่มึงก็อย่าเพิ่งยิ้มและอย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดโดยอัจฉริยะได้ออกมาบอกว่างานนี้นั้นอาจที่จะไอวีซวยด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ประสบผลให้ อาจที่จะไม่ได้ใช้ น้ำมะพร้าวที่ตัวเองไปปลูกที่ลุงเซี่ยวห้าร้อยต้นไว้ลาดหน้าตัวเองตอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอ๋อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวมาเข้าในข่าวสักเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ไบก้อนอาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับท่านเลยต้องประสบปัญหาเจอเชลไดหน่อยไหมมึงแมลงสาบฆ่าไม่ตายนะครับท่านหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีพักแมลงสาบส้นตีนส้นเบือกนี้ก็ยังคงเป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไบก้อนในมืออาจจะสั่นแล้วต้องเปลี่ยนมาเป็นเชลไดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไอ้พรรคแมงสาบนั้นได้ไปลงชื่อร่วมกับก้าวไกลนะครับท่านผู้ชม ใช่ไหมวะ อนาคตใหม่พรรคเก่านะครับท่านอนาคตใหม่เก่าแล้วกันครับท่าน วี สอง นะครับท่านผู้ชมเออก้าวไกลครับท่านก็นับว่าเป็นความอัปยศเหลือเกินโดย พรรคแมงสาบครับท่านได้ออกมาแห่ถอนชื่อเป็นจำนวนมากนะครับท่านผู้ชมจากมติการแก้รัฐธรรมนูญนั้นโดยบอกว่านึกว่าเป็นมติอะไรรัฐบาลส้นตีนส้นเบือกอะไรของมันนั้นก็นับว่าเป็นความอัปราชอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้โล่ปราบสลิ่มนี้อาจที่จะต้องหยุดใช้งานชั่วครู่ชั่วคราวครับท่านต้องเอามา ใช้เชลไดแทนนะครับท่านผู้ชมโดยใบก้อนนั้นหาไม่เจอครับท่านวันนี้เจอแต่เชลไดนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าต้องฉีดอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ฉีดไปนั้นไม่ใช่ยากันยุงแต่อย่างใดครับเจ็บแม่เอ้ยยุงมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่มาที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรชูคุชูยามครับท่านโดยประยุทธ์ฟังอยู่นั้นอาจที่จะ ปวดใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นจุดเด่นคือหน้าไม่อายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชม โดยวิวัฒนาการจากภาพที่ผมอดกั้นขำหัวเราะไม่ได้นั้นนะครับท่านผู้ชมจากคนสู่ลิงหรืออะไรนั้น โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพักเรื่องด่าไว้ก่อนอย่าไปว่าพลเอกประยุทธ์อย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นเรื่องด่าไม่สะเทือนแล้วนะครับท่านมาถึงจนทุกวันนี้นั้นไม่สะเทือนอีกต่อไปครับท่านมาถึงจุดที่เรียกว่าช่างมันแล้วนั่นก็นับว่าเป็นความแปลกประหลาดอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวอ๋อกูจะลืมนี่หว่าจะอ่านข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมโดยกระแสจะแบนลุงพลอะไรนั้นก็เล่นอีกทีไปก่อนแต่ข่าวสดแจ้งเข้ามาเผยภาพล่าสุดครับท่าน ยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมยิ้มสดใสให้กำลังใจสสเพื่อไทยส่งตรงจากดูไบครับท่านโดยเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมสสเผยภาพวิดีโอคอลยิ่งลักษณ์ให้กำลังใจนั้นก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าสลิ่มลอดช่องมันจะมาดิ้นในช่องนี้อีกหรือเปล่านั้นหลังจากที่ มาเออใช่ครับท่านมีไอ้สลิ่มลอดช่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไอโอสามร้อย สี่ร้อย ร้อยยี่นั้นก็สุดแท้แต่เล็ดอีบีนั้นได้บอกว่าผมนั้นอาจจะเป็นสายสืบของไอ้หมอชังชาตินะครับท่านผู้ชมก็นับว่าต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าผมนั้นจะเป็นสายสืบของไอ้หมอส้นตีนนี้หรือเปล่านั้นต้องนะครับท่านผู้ชมอ๋อมาที่ข่าวยิ่งลักษณ์ดีกว่าครับไปชังชาตินั้นช่างแม่มันก่อนโดยระบุว่ากำลังใจท่านอ่าไอ้กำลังใจท่านนายกคนสวยแค่ได้เห็นรอยยิ้มก็เพิ่มพลัง แต่ประยุทธ์มันไม่ตายสักทีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เพิ่มพลังยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมโดยมีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากพร้อมบอกว่าคิดถึงอดีตนายกและอยากให้ประยุทธ์มันตายตายไม่ใช่ไม่ใช่ให้อยากกลับมาเป็นนายกอีกนะครับท่านอุ้ยพลเอกประยุทธ์ฟังอยู่นั้นขออภัยด้วยเว้ยตามฝาดอีกแล้วโดยวันนี้นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศมัน เริ่มมืดแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ผมนั้นต้องเปิดไฟโดยหน้ามันจะมืดเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกไว้ก่อนหน้าที่นี้เดี๋ยวหาว่าผมมืดดำไปนั้นโดยหยุดไปสองวันครับท่านหลอนนะครับท่านผู้ชมต้องพักผ่อนก่อนข่าวมันทะลุเข้ามาในหัวแล้วตอนนี้โอ้คอมเมนต์ก็มาอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้เองนั้นก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดในวีด้วยนะครับท่านผู้ชมจับตามองและวันนอครับท่านโดยเป็นอดีตรัฐสภาประธานสภานะครับท่านผู้ชมได้ออกมาแบบซัดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจุดจบของประยุทธ์นั้นอาจจะเหมือนกับสฤษดิ์ถนอม หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ตอนนี้ทำไมมันมืดอีกแล้วว่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไม่ลงจากอำนาจตอนนี้นั้นก็อาจที่จะ เป็นแบบจอมพลถนอมได้นะครับท่านผู้ชมต้องลี้ภัยไปนั้นหรือไม่นั้นสุดแท้แต่ครับท่านเป็นการพูดในสภาครั้งสุดท้ายของ วันมุฮัมมัดรอมัทานะครับท่านผู้ชมส่วนผมนั้นทูนอมาแถลงครับท่านโดยทวีสอดส่องนะครับท่านผู้ชมจำยศไม่ได้แล้วพลตำรวจอ๋อพลตำรวจเอกทวีสอดส่องขึ้นปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาแทนนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นการแถลง ครั้งสุดท้ายในสภานะครับท่านผู้ชมชัดเอ้ยซัดประยุทธ์นะครับท่านซึ่งบุคคลที่ผม ขำอยู่อีกชั่วนาตาปีในภาพคนกับลิงลิงกับหมาอะไรนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพบิ๊กคู่กับบิ๊กป้อมนะครับท่านผู้ชมตาเด็กสมบูรณ์หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองครับท่านโดยตอนนี้มาถึงจุดที่เรียกว่าช่างมันแล้วนะครับท่านผู้ชมการด่าไม่เป็นผลอีกต่อไปครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้ชังชาติกลับมาอีกแล้วนะครับท่านหลังจากที่พรรคแมงสาบนั้นถอนตัวออกไปนั้นโดยข่าวนี้ครับท่านอาจจะสร้างความ ทุเรศสิ้นดีให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยส้นตีนส้นเบื้องที่ก็ยังคงออกมาหาที่ยืนอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแต่ละวันนะครับท่านผู้ชมโดยแนวหน้าแจ้งเข้ามานี่จะสื่อสลิ่มลอดช่องหรือเปล่านั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ไอ้ชังชาติครับท่านวิ่งฝุ่นตลบนะครับท่านผู้ชมล่าห้าหมื่นรายชื่อไทยภักดีหยุดผลาญเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับท่านผู้ชมป้องสิบหกล้านแปดแสนเสียงที่ออกมาประชามติส้นตีนส้นเบื้อข่าวก่อนนั้นเดี๋ยวผมต้องเอา ที่ฉีดแมงสาบมาจับไว้ในมือก่อนนะครับท่านผู้ชมกันมือมันจะไปแบบนี้อีกนั้นโดยวันนี้มาสรุปข่าวสั้นๆนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรมากมายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นั้น ได้วิ่งเต้นแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับไปชังชาตินั้นแต่มันยังไม่ตายนะครับท่านอย่าเข้าใจผิด โดย โอ้โหได้โพสต์ระบุถามว่าถามประชาชนหรือยังนะครับท่านผู้ชมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านโดยชังชาติ มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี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 อย่าเพิ่งตายมันยังอยู่ดีนะครับท่านโดยมันออกมานั้นขอเชิญชาวไทยทุกท่านร่วมลงชื่อคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมก็แน่ว่าไอ้สวัสดิ์ลอดช่องสลิ่มทั้งหลายนั้นที่แอบเข้ามาฟังตอนนี้นั้นและประชาชนบางส่วนที่ ดูเหมือนว่าจะชื่นชมไอ้หมอชังชาตินี้ก็ อืม Let it be นะครับท่านผู้ชมช่างแม่มึงนั้นต้องออกบอกมาแบบนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วน อี เอ ครับท่านออกมาหาซีนไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่จะกลายเป็นอีโง่เล่นระเบิดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับท่านหลังจากที่มานั้นจะโดน เพิกถอนสิทธิ์หรืออะไรนั้นสุดแท้แต่ครับท่านอัจฉริยะออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมรวมถึงไอวีด้วยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยอาจจะโดนซวยคู่และ อี เอ ครับท่านนะครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลยโดย อี เอ โชว์เก่าอะโดยไทยโพสต์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งเลยครับท่านข่าวนี้นะครับท่านโดย อี เอ ครับท่านโชว์เก่าสภาหยามอมรรัตน์นะสสสมัยแรกแฮชแท็กโชว์โง่ อี เอ อีควาย ใช่ไหมวะอ๋อไม่มีไม่มีอีเออีควายนั่นไม่มีนะครับท่านโดยขออภัยมาณที่นี้โดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเข้ามาในสภานะครับท่านผู้ชมโดย อี เอ ครับท่านออกมาหาซีนไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมก็อ่า อีเอประท้วงอมรรัตน์ก้าวไกลเมื่อเรามีสสที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเข้ามาในสภาและหลงประเด็นโอ้โหมันเขียนยาวไปเรียงความเลยนั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ที่ไม่ต้อง let it be เลยคือตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีทวิตเตอร์นั้นผมนั่งขำอยู่ คนเดียวเมื่อกี้นึกว่าเป็นคนบ้าไปแล้วสำหรับพ่อผมนั้นมาถามว่ามึงหัวเราะอะไรนักหนานะครับท่านผู้ชมโดย Facebook เอ้ยอะไรวะนี่ อ่าอ๋อทวิตเตอร์ครับท่านปารีณาไกรคุปนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นของจริงของปลอมนั้นโดยทวิตว่าพรุ่งนี้นะครับท่านไปปอทเพื่อดำเนินคดีกับโพสต์ข่าวปลอมต่างๆสำหรับคนที่สร้าง fake news ให้กับอีเอตายไม่ใช่ให้ปารีณาครั้งนี้ขอให้ไม่เจริญและพบแต่ความซวยนะคะ ท่อนต่อไปฟังให้ดีเลยไอ้หมอไม้ชี้มึงฟังด้วยตอนนี้จะโดนแย่งตำแหน่งแล้วหลังจากที่จะมีไม้กวาดไว้บินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจปารีณาจะถอนคำสาปครับท่านโดยเอสามารถสาปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมจะเหมือนกับแมลงสาบที่ต้องเอามาฉีดหรือเปล่าเฮ้ย เชลไดฟังอยู่นั้นติดต่อหลังไมค์มาด่วนๆเลยอุตส่าห์มารีวิว ไอ้นี้ให้นะครับท่านผู้ชมที่ฉีดแมลงสาบนี้ก็นับว่าโอ้เข้ากันดีกับสีภาพพื้นหลังนะครับท่านผู้ชมโดยปารีณาจะถอนคำสาปหากพวกคุณไปบริจาคเงิน ให้โรงศพไอวี ไม่ใช่ให้โรงพยาบาลใกล้บ้านคุณสาธุเพียงนะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กข่าวปลอมแฮชแท็ก fake news โดยข่าวปลอมที่ว่านั้นเอ๋สั่งยิงเด็กอ่าอะไรวันนี้ปารีณาสั่งใช้กระสุนจริงยิงม็อบนักศึกษาซึ่งไม่เป็นเรื่องจริงนะครับท่านโดยเอ๋ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งเอาเรื่องเอาราวเอาความอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยออกมาแถลงสั้นๆเพราะอดรนทนไม่ไหวโดยเป็นข่าวที่ผมไม่เชื่อก็เลยออกมาแบ่งปันสังคมครับท่านเพื่อประชาชนนั้นจะไม่เชื่อตามผมไปด้วยนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่เอามาแถลงให้ฟังว่าอีเอมึงอย่าเพิ่งรีบด่วนเอาเรื่องเอาราวส่วนตอนนี้ครับท่านบ้าบ้าบอคอแตกนะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กลุงพลอะไรเนี่ยอ๋อก็ขึ้นมาทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมและวันนี้ครับท่านแฮชแท็กสิบเก้ากันยาทวงคืนอำนาจราษฎรนั้นก็มาในทวิตเตอร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมและลุงพลกับป้าแตนนี่ก็ตามมาหลอกมาหลอนในโทรศัพท์ผมอยู่ช่วงนาตาปีแม่มึงเอ้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นักข่าวช่องดังออ่างนั้นได้แห่ทยอยกันออกลายสองลายและเพราะทนไม่ไหวครับท่านต้องไปทำข่าวอยู่ที่บ้านกกกอกกกไม่กอกอะไรนี้นะครับท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็นความอัปลักษณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกระแสจากครูปรีชาสู่ลุงพลนั้นก็ทะลักทะลุทะลวง แสงอะไรไปทั้งสิ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแบนลุงพลสนั่นนะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กนักข่าวช่องดังออ่างซึ่งประชาชนหลายนั้นรู้อยู่แล้วครับท่านลาออกนะครับท่านผู้ชม คงจะเซ็งข่าวลุงพลหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ตอนนี้แน่ใจว่าต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้บีนั้นมันจะตัดไปหรือยังหลังจากที่ใช้เวลาช่วงนาตาปีในการเป่านกหวีดและได้ดิบได้ดีนั้นโดยเฮ้ย ไอ้บีไม่เกี่ยว ไอ้นี้รัฐพล มึงฟังทางนี้นะครับท่านหลังจากที่ลามะลีลาขึ้นต้นเป็นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายต้องเป็นสระอาใครเคยเคยเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลก่อนหน้านะครับท่านผู้ชมที่เด็กออกไปร้องหน้ากระทรวงนะครับท่านผู้ชมได้มีการโหขับไล่หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่มีการให้นกหวีดนั้นและมาอีกแล้วครับท่านแม่มึงเอ้ยหาซีนไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่า ม็อบนักศึกษานี้มีเบื้องหลังแน่นอนเพราะมีรถประกอบห้องน้ำอะไรสุดแท้แต่นั้นเดี๋ยวกำลังหาครับท่านโดยอันนี้โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นสี่แผ่นดินแล้วนะครับท่านผู้ชมทำเล่นไอสี่แรมสิบสองกิกนะครับท่านรวดเร็วอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นโดยอันไหนวะอืมนะครับท่านผู้ชม โดยณัฐพลทีปสุวรรณครับท่านผู้หาที่ยืนไม่หยุดไม่ยั้งหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาครับท่านสกัดท่อน้ำเลี้ยงอืทำไมกูเจอแต่ไทยโพสต์วะโดยสกัดท่อน้ำเลี้ยงครับท่านณัฐพลแฉกลางสภาม็อบนักเรียนมีเบื้องหลังเป็นพวกมืออาชีพเร่งสืบหาที่มานะครับท่านผู้ชม โดยใจความตอนหนึ่งนั้นได้บอกว่าอ่า มีรถสุขานะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันจะไปขี้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ว่าตอนนี้นั้น แม่มึงเอ้ยหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่วิปลาสอย่างออดเจอแล้วครับท่านเฮ้ยณัฐพลมึงฟังทางนี้ด่วนเลยอย่าเพิ่งรีบด่วนยิ้มอย่างเด็ดขาดเงี่ยหูฟังเปิดวอลลุ่มดังๆข่าวสดแจ้งเข้ามาครับท่านรัฐมนตรีศึกษานะครับท่านผู้ชมได้ดิบอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวได้ดีจากนกหวีดพูดกลางสภาม็อบนักเรียนน่าสงสัยเพราะไม่ได้ขับรถห้องน้ำมาเองไอ้ณัฐพล อ๋อไม่มีต่อนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปต่อโดยศึกษาครับท่านไม่ใช่ศึกษาความโง่ความถ่อยของใครแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีศึกษาทีปสุวรรณพูดกลางสภาครับท่านตอบกระทู้พรรคฝ่ายค้านม็อบนักเรียนน่าสงสัยเพราะไม่ได้ขับรถห้องน้ำมาเองล้วนเป็นมืออาชีพนะครับท่านส่วนการต่อแสงไฟอะไรนั้นจัดสีจัดแสงจัดเวทีนั้นก็น่าสงสัยอะไรนั้นก็นับว่าเป็นความกระบืออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยมีทวิตเตอร์อันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทวิตว่าผมก็ไม่เห็นน้องๆขับรถสุขาเข้ามาเองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาโอ้ยน้อยควายไม่ใช่ควายไม่มีครับท่านต่อให้น้องขับมาเองคุณพี่ก็ไม่เห็นเพราะคุณพี่อยู่ข้างใน หรือต่อให้คุณพี่เห็นคุณพี่ก็อาจจะพูดว่าผมก็ไม่เห็นน้องๆประกอบรถสุขาด้วยตนเองป่ะครับนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูอย่างเลยกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านที่ได้ระดับไอเดียสมองฝังชิปนะครับท่านผู้ชมมาแบบนี้นั้นส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้ประกาศนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ประกาศจะเล่าแต่ยังได้แต่เป็นการทุ่มโพเดียมไอ้ทิ้งโพเดียมนะครับท่านผู้ชมที่มีกระแสข่าวรัฐประหารหนาหูนั้นเราต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านเดี๋ยวมันจะเอาทหารออกมาจากกรมกองมาฝึกซ้อมอะไรนี่แล้วเดี๋ยวมันจะกลับไปไม่ครบนะครับท่านก็นับว่าเป็นความ มันจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพ โดยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Nut View ทาง YouTube ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายที่ฟังอยู่ใน Facebook นั้นอย่าเพิ่งรีบด่วนยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยมาฟังทาง YouTube กันบ้างมากดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านก็เป็นยิงกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าวสำนักงาน Nut View Report รายงานครับท่านลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านวันนี้ไม่มีสถานีวิทยุวิทยุนะครับท่าน